หมดเวลาเกรงใจ แน็ก เปิดแชทโต้พี่สาวไหนบอกไม่เคยให้อะไร หลังจากที่มีข่าวออกมาว่านักแสดงหนุ่มแน็กชาลีได้มีปัญหากับสี่พี่สาว ถูกกล่าวหาว่าเกาะหลาน ทวงเปียโนหลาน และอีกสารพัดประเด็น ซึ่งเจ้าตัวยอมรับว่าเสียความรู้สึก ประกาศไม่ได้อยากมีพี่น้องอีกแล้ว ขณะที่ล่าสุดแน็กชาลีได้มีการเคลื่อนไหวผ่านทางทวิตเตอร์พร้อมกับเปิดเผยข้อความแชทที่มีการพูดคุยกันเรื่องรถ และแน็กยังได้บอกอีกว่า อ้าว สรุปไม่เคยให้อะไรเลยเหรอ ไม่เคยขอคืนนะของทุกชิ้นและไม่เคยทวงด้วย เป็นคนให้คือให้ นี่จะมีอะไรเอามาคืนอีกไหมนี่ ไอ้พวกที่ด่าผมอะ พวกคุณก็จะด่าอยู่ดีใช่ไหม ปีนี้ผมบอกแล้วนะ ว่าผมไม่สนใจหรือมานั่งเกรงใจใคร ยิ่งใครลามปามไปถึงน้องๆ หรือคนใกล้ตัวผม ที่พวกเขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วย ใครพิมพ์หรือโพสต์อะไรโง่ๆไว้ ก็โง่ดี ผมเตือนทั้งสองฝั่ง พิมพ์อะไรกันก็พิมพ์ฉลาดฉลาดด้วย เพราะสุดท้ายไม่ได้มีใครมาช่วยเหลือคุณวันที่ต้องมานั่งเสียเงินมากมายแน่นอน อยากได้น้องเป็นคนธรรมดา ได้ไม่ต้องห่วงนะ คำตอบหลายๆเรื่องอยู่ในแชทกลุ่มที่พี่สาวผมพิมพ์กันยาวมากมาย มีคำตอบทุกเรื่องที่หลายคนสงสัย อ่านแล้วขำ แต่ดีตัวผมแทบไม่ต้องบอกเอง ขอให้ทนายผมเคาะปอกๆให้ก่อนว่าลง แถลง หรือโพสต์อะไรได้แค่ไหน เนื่องจากพี่สาวผมได้ส่งแชทกลุ่มส่วนตัวทั้งหมดนี้ ให้คนนอกที่ไม่ใช่ผมดู อีอี แถมตอบให้หลายๆเรื่องด้วย ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ